สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องเล่นวีดีโอเทป VHS นะครับ เป็น Two in one นะครับ เป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี แล้วก็เป็นเครื่องเล่นวิดีโอด้วยนะครับ ช่องทางด้านซ้ายมือนะครับ เป็น ที่ใส่แผ่น ดี วี ดี นะครับ แล้วก็ขวามือเป็นที่ใส่ม้วนวิดีโอเทป VHS นะครับ ตัวนี้ หก หัวอ่าน Hi-Fi Stereo ด้วยนะครับ แล้วก็เป็น Multi System นะครับ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น เอ็น ที เอส ซี Playback on พี เอ แอล ที วี นะครับ พี เอ แอล ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ เครื่อง ฝั่งถาด ดี วี ดี ผมลองใส่แล้วไม่อ่านนะครับ ดี วี ดี ไม่อ่านแผ่นนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดจะซื้อไปก็ต้องเอาไปเล่นวิดีโออย่างเดียวเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเครื่องนะครับ ให้ทุกท่านได้ รับชมกันนะครับในการรีวิวนะครับ ก็กดปุ่ม power ตรงนี้ได้เลยนะครับปึ๊บนี่ครับ หลังจากที่เรากดปุ่ม power ขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นโหมดสลับโหมดระหว่างอ่านี่อ่า ระหว่างโหมด ดี วี ดี กับ ยู เอส บี นะครับเอ่อขออภัยครับระหว่างโหมด ดี วี ดี กับ VHS นะครับ ถ้าเรากดมาอย่างนี้นะครับ ถ้าไฟสีแดงๆขึ้นตรงนี้นะครับ ไฟสีแดงๆขึ้นตรงนี้ ก็แสดงว่า มันอยู่ในโหมดของ ดี วี ดี นะครับ แต่ ดี วี ดี ไม่อ่านแผ่นแล้วนะครับ ย้ำนะครับ ดี วี ดี ไม่อ่านแผ่นนะครับ นี่ไฟแดงๆขึ้น ดี วี ดี เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใส่ม้วน VHS เราต้องกดปุ่มสลับโหมดตรงนี้นะครับ ให้ไฟสีแดงๆลงมาที่คำว่า VHS นะครับ กดไปครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ไฟสีแดงๆนะครับ ไฟสีแดงๆจะลงมาที่คำว่า VHS นะครับ และนี่พร้อมที่จะเล่น VHS แล้วนะครับ และผมก็จะทำการใส่ม้วนภาพยนตร์เรื่องกองทัพสี่ขาท้าชนคนนะครับ Animal Farm นะครับ เอาใส่เข้าไปเลยนะครับ ทำการทดสอบกันเลยนะครับ หลังจากที่ ใส่ม้วน VHS หรือม้วนวิดีโอเข้าไปแล้วให้เรากดปุ่ม play ตรงนี้นะครับ ปุ่ม play นะครับ อ่า ปุ่ม play จะอยู่ตรงนี้นะครับ กด play ได้เลยนะครับปึ๊บ นี่ครับ สัญลักษณ์ play มันก็จะขึ้นนะครับ อ่า นี่ครับ แล้วมันก็เล่นในโหมดของม้วน VHS แล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นี่ครับ สภาพเครื่องนี้สวยกิ๊บเลยนะครับผู้ชมดูไม่มีร่องรอยเลยนะครับ นี่ครับเล่นตอนนี้เล่น VHS อยู่นะครับ นี่คือเครื่องเล่น ดี วี ดี แล้วก็ VHS ทู in วัน ของ ยี่ห้อ แอล จี นะครับผู้ชม
The screen's most brutal killer is back for blood.
ครับ นี่ครับ เป็นแอล
They say he came back from the dead.
จีรุ่นดี ซี เค ห้าเก้า
This time replaced by a bloody coat.
สามดับเบิลยูนะครับนี่คือชื่อรุ่นนะครับ
And revenge never tasted so sweet.
แอล จี ดีซีเค ห้าเก้าสาม ดับเบิลยู นะครับ หรือว่า W นะครับ มีช่องเสียบไมค์ได้สองช่องนะ
They say he calls his name five times into a mirror and he appears.
ครับ อ่า นี่ครับ
And when he comes, he'll be the last thing you ever see.
โอ้เล่น ม้วนขนาดเป็นม้วนยังสวยงามขนาดนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
Candyman. Hey, generates hate.
นี่ครับ
Candyman. Evil breeds evil.
นี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับ กอเดินหน้าถอยหลังได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ สภาพเครื่องนี้ถือว่าสวยทีเดียวนะครับ ผมให้เลยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เครื่องนี้นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ ดูครับสภาพเครื่องนี้สวยทีเดียวนะครับ เป็น หก หัวอ่านนะครับ Hi-Fi Stereo นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ สวยงามทีเดียวนะครับภาพยนตร์ตัวอย่าง
Artisan Entertainment
นะครับ ตอนนี้ นี่ครับ มาดูกันใกล้ๆนะครับสวยงามมากนะครับคุณผู้ชม
Donna D'Errico.
The Candyman, he's real.
ครับ นี่ครับสวยสวยทีเดียวครับ
Candyman, Day of the Dead.
Help me. Help me.
From Artisan Entertainment.
นี่ครับสวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ VHS นะครับฝั่งนี้ ฝั่งทางขวามือนะครับเป็น ช่องใส่ม้วนวิดีโอเทปหรือว่า VHS หก หัวอ่าน Hi-Fi Stereo นะครับหก หก หัวอ่านนะครับหก head นั่นเองนะครับเขาเรียกว่าหก head หกหัวอ่านนะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามทีเดียวนะครับตัวนี้ นะครับ นี่ครับเป็นภาพยนตร์เรื่องสี่ขาท้าชนมนุษย์นั่นเองนะครับ เรื่องนี้นะครับ Animal Farm นะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เครื่องเล่นนี้เครื่องเล่นวิดีโอเทปนี้กรอเดินหน้าถอยหลังได้นะครับคุณผู้ชมครับ
นี่คือรอยประทับ ที่มาลง
แต่ย้ำนะครับ ดี วี ดี ไม่อ่านแผ่นนะครับ ขายเป็นเครื่องเล่นวิดีโอเทป VHS ให้ทุกท่านก็แล้วกันนะครับ หรือจะเอาไปโชว์ก็ได้นะครับ นี่ครับ ภาพยังคงแจ่มชัดแล้วก็สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับ จาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ
หลายปีผ่านมารูป
สวัสดีครับ